โอเค สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านแล้วก็นักเรียนที่เข้ามารอฟังอยู่เนาะ ก็ในส่วนของวันนี้วันพุธที่ 22 กันยานะครับ มาอัปเดตสถานการณ์ราคา S50 ก่อนเปิดตลาดช่วงบ่ายกันก่อน ก็ล่าสุดราคาดีดขึ้นมาตามแนวพยากรณ์เลยเนาะ ดีดขึ้นมาตามแนวพยากรณ์เลยตรงนี้มีจุดน่าสนใจครับ คือ ราคามีการดีดขึ้นแล้วก็ย่อตัวลงมาแล้วมีการกลับตัวตรงนี้ ถ้าลักษณะแบบนี้ครับแล้วมันมีการยกโลของราคาตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีที่จะ follow ย่อซื้อย่อซื้อ เพื่อทำกำไรขาดีดในระยะสั้นต่อได้นะ ตามเส้นประเลยนะครับ เดี๋ยวลองไปดู time frame ย่อยกันให้นิดนึง เนี่ยครับ น่าจะเป็นช่วงที่ดีในการเล่นรอบระยะสั้น เล่นรอบการดีดระยะสั้นของ S50 นะครับ ก็ตามกันมาตั้งแต่วันจันทร์นะ น่าจะมีกำไรกันทุกท่านแล้วนะครับ น่าจะมีกำไรทุกท่านแล้ว ก็ยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวไปอัปเดตราคาทองคำกันต่อเนาะ ในส่วนของราคาทองคำครับ วันนี้ไม่ได้มีข่าวอะไรเป็นพิเศษเนาะ จะไปรุนแรงอีกทีหนึ่งนี่เลย ช่วง ตีหนึ่งของคืนวันพฤหัส ก็จริงๆก็คือ ตั้งแต่3 ทุ่มสต็อกน้ำมันดิบจนถึงช่วงตีหนึ่งเนี่ยจะมีข่าวรุนแรงนะ ก็อาจจะมีความผันผวนของราคาได้นะครับ มาดูในส่วนของดอลลาร์ครับ ก็ยังเป็นการย่อขึ้นอยู่นะครับ ย่อเพื่อดีดขึ้นไป test ในส่วน supply zone เพราะฉะนั้นในระยะสั้นตอนนี้ จะมีการปรับกลยุทธ์สักเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของราคาทองคำเนาะ ก็ใช้วิธีการตราบเท่าที่เขาไม่พ้นแนวดีดตรงนี้ละกัน 1783 โซนนี้พอราคาเข้ามาทดสอบโซนนี้ครับ ราคามีการกลับตัวเนี่ย มีการกลับตัว หรือมีแท่งยืนยันของราคาตามหลัก A3AP หรือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการลงทุนที่ผมลงไว้ให้ในเพจเนาะ สามารถที่จะ เล่นหน้าขายได้แล้วกันอ่ะเป็นดีดเด้งขายครับ กลยุทธ์ของวันนี้นะ เป็นดีดเด้งขาย แล้วใช้ 1785 เป็น stop loss ถ้าเบรกบริเวณ 1785 ไว้ เขาจะมีแนวต้านอีกทีหนึ่งบริเวณ 1790 เป็นจุดปรับเทรนนะครับ เป็นจุดปรับเทรน เพราะฉะนั้นวันนี้คาดการณ์สถานการณ์คิดว่าน่าจะ sideway ออกข้างเพื่อรอข่าวช่วงตีหนึ่งของวันพฤหัส เพราะฉะนั้น โดยรูปแบบราคาเขาจะเป็นรูปแบบของการขยายกรอบออกข้างไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดีดเด้งขายเพื่อทำกำไรในกรอบแล้วกันนะครับ ดีดเด้งขายเพื่อทำกำไรในกรอบแล้วกัน ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนเนาะ ซึ่งในรูปแบบของคลื่นขยายผมยัง ให้น้ำหนักในเรื่องของการที่เขาไม่ผ่านบริเวณ 1785 1780 ตรงนี้แล้วเขาปรับตัวลดลงอยู่นะครับ ปรับตัวลดลงอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ ถ้าใครเห็นว่าตรงนี้เป็นประโยชน์เป็นข้อมูลดีๆที่ฟรีๆเรามาแบ่งปันกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ เพื่อแบ่งปันบอกต่อข้อมูลดีๆตรงนี้ให้กับนักลงทุนท่านอื่นๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็โชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ
คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเอง